สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นานาสาระพอดแคสต์ ผมเจฟครับ
สวัสดีค่ะ ดาด้าค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกกันในเรื่องที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เรื่องของวิวัฒนาการในโลกธรรมชาติเรานี่แหละค่ะ หัวข้อก็คือ วิวัฒนาการของสัตว์กินเลือด
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมสัตว์บางประเภทเนี่ยถึงเลือกทางนี้ ทางสายกินเลือดเนี่ย แล้วพวกมันปรับตัวกันยังไงบ้าง เพื่อจะอยู่รอดด้วยเลือดเป็นอาหารหลัก แล้วก็เราได้เรียนรู้อะไรจากพวกมันบ้าง
อืม ใช่เลยค่ะ เป็นกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่แบบทั้งซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมากๆเลย
คำถามแรกเลย ทำไมต้องเป็นเลือดล่ะครับ มันมีอะไรดีขนาดนั้น
อ๋อ คือเลือดเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นแหล่งพลังงานแล้วก็สารอาหารชั้นยอดเลย มีครบเลยค่ะ ทั้งโปรตีนธาตุเหล็ก แล้วก็ไขมัน ซึ่งพวกนี้มันจำเป็นมากๆ ต่อการอยู่รอด แล้วก็การสืบพันธุ์ด้วยค่ะ
แต่ มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยใช่ไหมครับ การจะไปดูดเลือดชาวบ้านเขาเนี่ย
ไม่ใช่เลยค่ะ ก็มีความท้าทายเยอะเหมือนกันนะ อย่างแรกเลยคือต้องหาเหยื่อให้เจอ แล้วก็ต้องเข้าใกล้แบบไม่ให้รู้ตัว และยังต้องรับมือกับระบบป้องกันตัวของเหยื่ออีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข็งโตของเลือด อันนี้เรื่องใหญ่เลย
อือหือจริงด้วยครับ ซึ่งก็น่าจะนำมาสู่กลยุทธ์แปลก ๆ ที่เราเห็นในสัตว์หลายชนิด อย่างที่คลาสสิกสุด ๆ เลยก็ค้างคาวดูดเลือด พวกนี้มีฟันคม ๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็กรีดผิวหนังแบบเหยื่อไม่ทันรู้ตัวเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยคือในน้ำลายมันจะมีสารพิเศษอยู่ เป็นสารป้องกันเลือดแข็งตัวหรือ anticoagulant สารนี้แหละค่ะที่ทำให้เลือดไหลออกมาเรื่อย ๆ ไม่หยุดทำให้ค้างคาวกินได้สะดวก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็เหมือนกับในยุงที่เรารู้จักกันดี อันนี้ก็คล้าย ๆ กันไหมครับ
คล้ายกันค่ะ แต่ยุงนี่ตัวเมียนะคะที่ดูดเลือด เพราะว่าต้องการโปรตีนไปใช้สร้างไข่ ปากของยุงก็เป็นแบบหลอดเจาะดูดที่ซับซ้อนมาก แต่ก็นั่นล่ะค่ะ ปัญหาคือมันเป็นพาหะนำโรคสำคัญสำคัญด้วย ทั้งมาลาเรียไข้เลือดออก
ใช่เลยครับ แล้วก็มีพวกเห็บหมัดอีก พวกนี้เป็นปรสิตภายนอกเกาะติดเลย
ถูกต้องค่ะ พวกนี้ใช้ปากที่ออกแบบมาพิเศษ เจาะยึดติดกับผิวหนังเลย แล้วก็ดูดเลือดไปเรื่อยๆ บางทีเกาะนานเป็นวันๆ แล้วก็เป็นพาหะนำโรคได้เหมือนกัน อย่างเช่นโรคไลม์ที่เกิดจากเห็บบางชนิด
มีอีกตัวที่น่าสนใจมากคือปลิง อันนี้กลไกเขาก็ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
โอ้โห ปลิงนี่สุดยอดค่ะ มันใช้ปุ่มดูดหรือ suckers เกาะติดเหยื่อแน่นเลย แล้วในน้ำลายนี้แบบว่ามีทั้งสารกันเลือดแข็ง แล้วก็มีสารคล้ายๆยาชาด้วย ทำให้ตอนโดนกัดโดนดูดเลือดเนี่ย เหยื่อแทบไม่รู้สึกเจ็บเลย สมัยก่อนเขาถึงเคยเอาปลิงมาใช้รักษาโรคด้วยนะคะ
ผมมีสายยาชาให้ด้วย ไม่ธรรมดาจริง ๆ แต่มีอันหนึงที่ผมว่าพีคสุดคือ มีนกด้วยเหรอครับที่กินเลือดเนี่ย
มีค่ะ อันนี้น่าทึ่งมาก คือนกฟินช์แวมไพร์ที่หมู่เกาะกาลาปากอส มันใช้จะงอยปากแหลมๆเนี่ยค่ะ ไปจิกนกทะเลชนิดอื่น อย่างนกบูบี้ จนเลือดออกแล้วก็กินเลือดเข้าไปเลย
โห ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ครับ วิวัฒนาการนี่มันหาทางไปได้เรื่อย ๆ เลยนะ
จริง ๆ ค่ะ ซึ่งการที่เรามาศึกษาเรื่องสัตว์กินเลือดพวกนี้นะคะ มันก็ให้ประโยชน์กับเราเยอะเหมือนกันนะ อย่างแรกเลยคือเรื่องการควบคุมโรคใช่ไหมคะ พอเรารู้พฤติการรู้ชีววิทยาของยุงของเห็บ เราก็หาวิธีป้องกันโรคที่พวกมันนำมาได้ดีขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็ในทางการแพทย์อย่างที่เมื่อกี้เราพูดถึงสารในน้ำลายพวกมัน อย่างสารกันเลือดแข็งตัวเนี่ย ก็มีการศึกษาเยอะเลย เพื่อจะเอาไปพัฒนาเป็นยารักษาคนที่เลือดแข็งตัวผิดปกติ หรือพวกโรคลิ่มเลือดอุดตัน โรคหัวใจอะไรแบบนั้น
ถูกต้องค่ะ เป็นประโยชน์มาก ๆ เลย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะ การศึกษาพวกนี้ก็ทำให้เราเข้าใจเรื่องชีววิทยาวิวัฒนาการได้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก คือมันทำให้เห็นภาพเลยว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆ เนี่ย มันปรับตัวทั้งทางร่างกายทั้งพฤติกรรมเพื่อให้อยู่รอดได้ยังไง ภายใต้สภาพแวดล้อมที่กดดัน
ฟังดูแล้วการปรับตัวเพื่อกินเลือดนี่ มันแสดงให้เห็นความหลากหลายความน่าทึ่งของธรรมชาติได้ชัดเจนมากเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นเหมือนบทพิสูจน์ความสามารถในการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตเลยนะ แล้วการศึกษาเรื่องนี้ก็ยังไม่จบนะคะ ยังมีอะไรให้เราค้นพบอีกเยอะเลย ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่ความรู้ใหม่ๆ หรือประโยชน์อะไรที่เรายังคิดไม่ถึงก็ได้ในอนาคต
ครับผมก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียวครับ หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระพอดแคสต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ